ตาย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 
อะไรคะ
ใครเอ่ยใครเอ่ยคุณเต๋าคุณคชามาแล้วค่ะ
ตาย
เอ
ตอนนี้ photo booth นี่ร้อนระอุกันแน่ๆเลย
ขอเสียง ขอเสียงต้อนรับเต๋าคชาหน่อยแล้ว
พี่พิมพ์งานไม่ได้
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยนะคะดิฉันจะบอกว่าดิฉันจะขอลงไปถ่ายรูปกันนะ
นะ เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ทำงานค่ะทำงานไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้นะอ่ะ
นะคะตั้งใจฟังเรานิดนึงเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นจะมีคำถามมาให้
ใช่
ต้อง
ตอบเรามีของรางวัลมาฝากกันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณเต๋าคุณคชาเข้าไปที่
ค่ะ
photo booth ของเราแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว บอกไว้ก่อนเลยนะคะใครที่มีบัตรนะคะสามารถไปถ่ายรูปกับ AF ได้แล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ
เราเริ่มเปิดรับแล้วนะคะใครที่มีบัตรค่ะเรียนเชิญที่ photo booth ได้เลยนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องที่มีบัตรเป็นสีๆนะ
ว้าว
เรียกได้ว่าถ่ายยังไม่พอเรายังปริ้นรูปให้ด้วย
อ๋อ ปริ้นให้ด้วย
อ๋อ
เราปริ้นรูปให้คุณเนี่ยได้เอากลับไปนอนกอดที่บ้านเลย
เออ ค่ะ
ว้าวไม่ว่าจะใครที่มีบัตรสีหรือว่าเป็นบัตรขาวดำตอน
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นี้นะคะไปถ่ายรูปกับคุณเต๋าคุณคชา
แล้ว
ถูกต้อง
ได้แล้ว บอกเลยว่าหน้าใสมากๆเลยอ่ะ
โอ้โห
นี่เลยทะลุ
ใส่กิ๊กอะ
มิติมานี่เลยนะ
ปิ๊งปิ๊งเลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะยังไงก็เข้าไปต่อแถวได้เลยนะคะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้โห
เยอะแยะเลย
แถวนี้ยาวมากๆเลยนะ ถ้าเห็นนี่นู่นยาวไปถึงนู่นเลย
โอ้โห
ถ้าไม่ติดว่าอยู่บนเวทีดิฉันลงไปแล้วนะคะบอกไว้เลยอยากจะถ่ายเหมือนกันแอบไป
จะลงไปต่อแถว นะ
ดมใกล้ๆนิดนึงนะ
พี่พิมพ์คงไม่ทันนะคะ
ออกแนวเอชพิมนี่โรคจิตนะ
ก็อยากอยู่ใกล้นิดนึงนะคะเพราะว่า
น่ากลัวจริง่
ใช
เราบอกไว้แล้วนะคะว่าลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับเราเราให้ถ่ายรูปแบบ
ๆค่ะ
exclusive เลย
ถูกต้อง
ถูกต้องใกล้ชิดเลย
บัตรที่เป็น ใช่ค่ะบัตรที่เป็นบัตรสีนะคะคุณจะได้ถ่ายรูปแบบใกล้ชิดแบบ
ค่ะ
exclusive เลยถ่ายแบบถึงเนื้อถึงตัวอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้โห
เรียกได้ว่าโอกาสของคุณมาถึงแล้ว
ใช่แล้วเราต้องใช้โอกาส
ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์
เออ
ค่ะ
นะคะกิจกรรมตรงด้านนู้นนะคะกำลังเริ่มขึ้นอยู่แต่ว่าบนเวทีของเราเรายังมี
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
เกมมาแจกนะคะแต่บอกไว้ก่อนเมื่อกี้น้องนพพูดถึงสมาร์ทโฟน
แน่นอน
ใช่
เครื่องราคา
ใช่
แล้ว
ย่อมเยอะแยะมากมายเลย
แล้วค่ะ โอ้
ใช่
ที่
โห
แล้ว
สำคัญตัวเครื่องยังสามารถรองรับ
คุ้มจริงๆ
Wi-Fi แล้วแชร์
ค่ะ
Wi-Fi เป็น hotspot ได้กับเครื่องอื่นใช้ได้ด้วยถึง5เครื่องเลย
5 เครื่องเลยเหรอโอ้สุดยอด
โอ้โห
ราคาไม่แพงเลยนะคะ
จริงๆเท่าไหร่คะ
4,290 บาทเท่านั้น
โอ้โหถูกมาก
โอ้โห
แล้วที่สำคัญใช่แล้วค่ะแล้วที่สำคัญ
เป็นดัวคอ
Truemove H การระดับโลกกับแอปพลิเคชันระดับโลกบนเครื่องที่เป็นแบรนด์ของ
ค่ะ
Truemove H เองที่ชื่อว่า True Beyond
พี่ยอด
วันนี้นะคะ Truemove H นำมาถึง2เครื่องเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น
สุดยอด
True Beyond 3G ที่เป็นสมาร์ทโฟนและอีก
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องหนึ่งที่เป็นแท็บเล็ตนะคะที่ชื่อว่า
ใช่แล้ว
True Beyond Tab นั่นเองนะคะแต่ว่าอยากจะบอกนิดนึงว่าใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเรามาพูดถึงตัวเครื่องของตัวสมาร์ทโฟนกันหน่อยน้องอุ้มจ๋า
ค่ะ โอ้โหตัวนี้นะคะอุ้มพูดได้เลยนะคะว่าถ้าใครนะคะที่ชอบแชทหรือว่าเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะตัวนี้หน้าจอกว้างถึง5นิ้วเลย
ค่ะ เสียงหน่อยแล้ว photo booth
ขอเสียงหน่อยแล้ ว
นี่เลย photo booth เขาคึกคักมากเลยนะคะขอเสียงกันหน่อย
นะคะเดี๋ยวตอนนี้กิจกรรมตรง photo booth ของเรากำลังสนุกสนานคนเยอะแยะเดี๋ยวเราส่งต่อให้
ค่ะ ใช่แล้ว
photo booth กันก่อนแล้วกัน photo booth จ๋าสวัสดีจ้า
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินไหมเอ่ย
<laughs> นะเรียกได้ว่าคนเยอะมากๆคนมารอ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูป
คึกคักมาก
โอ้โหเรียกได้ว่าแน่นนะวันนี้
มีบัตรไหมคะเดี๋ยวอุ้มจะไปต่อแถว
พี่รีบส่งนี่ไม่ใช่อะไรนะคะพี่จะลงไปต่อแถวแล้วค่ะจะบอกไว้เลยนะคะว่าตอนนี้นะคะ
โอ้ คุ้ม
นะคะคนเยอะแยะมากมายเลย
เรียกได้ว่าให้ชาว H เนี่ยได้ Exclusive กันสุดๆเลย
ใช่แล้
ค่ะ
วฟินน่ะ
<laughs> ไหนเอ่ยคชาอยู่ไหนเต๋าอยู่ไหนโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยากจะได้ยินเสียงแฟนคลับคุณเต๋าคุณคชาจังเลยขอเสียงแฟนคลับคุณเต๋าคชาหน่อยแล้ว
เออไงล่ะ
เยอะนะ
เบาไปหรือเปล่าอ่ะ
เรียกได้ว่าแรงดีมากๆนี่เจอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวป้าขอกรี๊ดก่อนนะลูกนะ
สุดยอด
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่
ค่ะ
photo booth กันก่อนดีกว่าว่าวันนี้เรามีอะไรต้องส่งไปทางนู้นดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว
เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเห็นหน้าผมไหมครับ เห็นหน้าไหมฮะ นะครับผมมาถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้ยังเหลือเวลานะครับผม 15 นาทีนะฮะรีบๆมานะครับ ผมใครมีบัตรอยู่ในมือนะครับ รีบมาถ่ายเลยนะครับ ผมกับคชานะครับ อยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายหน่อยครับ
ครับผมก็อย่างที่เต๋าได้บอกไปนะครับ มีบัตรอยู่ในมือก็มาถ่ายรูปกันเยอะๆครับ เต๋ากับคชายังอยู่อีก 15 นาทีฮะ มาถ่ายรูปกันมา
โอเคโอเค
โอ้โห
ส่งซิกมาแล้วเรียกลูกค้าใหญ่เลยนะโอ้โหเสียงหวานๆเป็นไงคะแ
ค่ะ
เสียงใครเมื่อกี้เสียงใคร
ถวยาวไปนู่นละ เสียงคุณเต๋า
เสียงคุณเต๋าใช่ไหมเอ่ยแฟนคลับค่ะ
เสียงคุณเต๋า
เอาเงียบ
อ้าวเงียบเงียบเลย
เรียกได้ว่าเขาอะสนใจแต่ดาราเขาน่ะ
เขาไม่สนใจเราไง
ใช่ส
นะ
ิ
นะแล้วก็ยังสามารถใช้เป็นโทรศัพท์ได้ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ราคาเท่าไหร่บอกมาสิ
เท่าไหร่
ราคานะคะสุดคุ้มมากเลยเพียงแค่ 4,990 บาท
โอ้
นะคะและ Truemove H ของเรายังใจดีค่ะให้โบนัสถึง
ค่ะ
3,000 บาทนาน 12 เดือน
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้า วนะคะนอกจากนี้เรายังมีแพ็กเกจที่เอาใจคนมีบัตร
นะใช่แล้วค่ะ
ตั้งใจฟังนะอยากแจก
มีแจก
มีแจกเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวนกลงไปหาพ่อแม่พี่น้องทางด้านล่างนะคะใครตอบคำถามนกถูกรับไปเลยของที่ระลึกจาก
ค่ะ
H Gang อย่างเรา
ใช่แล้ว
นะ เดี๋ยวนกเป็นตัวแทนแล้วกันค่ะขอ
ค่
ได้
ลงไปข้างล่าง
ะ
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้เรา
ถ้าใครที่ตั้งใจฟังเนาะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเราบอกเลยว่าเจอกับ H Gang เรามีของรางวัลมาแจกแล้วของรางวัลนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะ
ใช่แล้ว
มีแค่ H Gang เท่านั้น
อ๋อเขาบอกว่าเพื่อนเขาได้ยาย่าเดี๋ยวพี่ไป
อ๋อ
อ๋อ
เอาสติกเกอร์ณเดชน์มาแปะให้ไม่ต้องกลัวรอแป๊บหนึ่งนะ
นะคะ
เดี๋ยวขอคำถามที่สองเลยค่ะ
ค่ะ
H Gang
ได้
ค่ะคำถามที่2เลยนะคะอุ้มขอเป็นคนถามเลยนะคะเครื่องที่เป็นแบรนด์ของ Truemove H ตอนนี้นะคะมี2เครื่องเลยนะคะชื่อว่าอะไร
เออ
ใครทราบบ้างเอ่ย
ใครทราบบ้างเอ่ย
ไม่มีใครทราบเลยเหรอ
เมื่อกี้ที่บอกว่ายังพูดถึงกันอยู่เลยนะ
โอ้ที่มีทั้งแท็บเล็ตแล้วมีทั้ง
ค่ะ
ใช่
สมาร์ทโฟนด้วยนะ
ถูกต้องแล้วสองเครื่องเท่านั้น
เอาอย่างนี้ เราถามกันเองนะคะ
ใช่แล้ว
ถามอีกคำถามหนึ่งได้ไหม
ได้เลยคำถามสุดท้ายค่ะ
แล้วจะบอกว่าใครทราบบ้างเอ่
เดี๋ยวกันขอโชว์ของรางวัล
ย โอ้
เอ
ก่อน
อ
ขอเป็น3ชิ้นเลยค่ะพี่ก๊อฟค่ะเอาเสื้อมาด้วย
อยากแจกอยากแจก
น้องขา
ค่ะ
น้องสุดหล่อสุดสวยทางนู้นนะคะที่เมื่อ
ของรางวัลเราเยอะมากๆค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ
เรามีอะไรมาแจกอีกไหมเอ่ย
โอ้โหเดี๋ยวเราให้รับกับมือดาราเลย
อ๋อ
ใช่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้ photo booth ของเรานะคะถือว่าตอนนี้เห็นไหมทางด้านนู้นนะคะ photo booth นี้คนเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ โอ้โห เยอะแยะมาก
เดี๋ยวพี่จะรีบลงไปถ่ายรูปกับคุณเต๋าคุณคชานะคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ต้องผ่านคิวอุ้มไปก่อน
ก็อยากถ่ายบ้างอะไรบ้างนะคะ นะคะเดี๋ยวว่าตอนนี้นะคะเราบอกไว้ก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งอดใจรอบนเวทีของเรามีกิจกรรมเยอะแยะต่างๆมากมายเลย้
ค่ะ ใช่แล ว
นะคะพวกเรา
วันนี้สาวๆ H Gang ของเรานะจะอยู่กับพวกเรากันตลอดจนจบงานเช่นกันนะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเธอทั้ง 3 คนจะลงไปประจำบูธนะคะไม่ว่าจะ